สวัสดีครับ ผมโทนี่–ณัฐวัฒน์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ One Pic Podcast รายการที่จะพูดถึงเรื่องมุมมองศิลปะ แนวความคิดแบบครีเอทีฟและเบื้องหลังสิ่งที่เกิดขึ้นผ่านรูปภาพเพียงรูปเดียวครับ วันนี้เรามาอยู่กับ EP ที่มีชื่อว่า ภาพจาก photo session ครั้งสุดท้ายของชายที่มีนามว่า JohnLennon คุณผู้ฟังเคยหยิบภาพเก่าๆขึ้นมาดูไหมครับ ภาพเมื่อตอนสมัยเรายังเป็นเด็กๆ อาจจะเป็นภาพที่คนอื่นถ่ายให้เรา หรือว่าอาจจะเป็นภาพที่เราไปถ่ายให้คนอื่น บางภาพที่เราถ่ายไปครับ ตอนนั้นมันอาจจะดูเป็นภาพที่ธรรมดา ที่ตอนถ่ายก็ไม่ได้คิดอะไร แต่พอนำกลับมาดูตอนนี้ครับ มันกลับกลายเป็นภาพที่พิเศษ รูปบางรูปครับทำให้เราได้รู้ว่าเราผ่านอะไรมาบ้าง มาจนถึงทุกวันนี้ รูปบางรูปครับทำหน้าที่เป็นเครื่องช่วยยืนยัน ในวันที่เราแทบจะลืมมันไปแล้วว่าประสบการณ์นี้เคยเกิดขึ้นจริงๆ และรูปบางรูปครับก็เป็นรูปภาพที่มีค่า เพราะว่ามันอาจจะเป็นรูปเพียงไม่กี่รูปที่เรามีของเหตุการณ์อะไรบางอย่าง หรือว่ามันอาจจะเป็นภาพใบสุดท้ายของคนบางคนใน EP ก่อนหน้านี้เราพูดถึงภาพ landscape ไปแล้ว มีพูดถึงภาพ street แล้ว วันนี้ผมอยากจะมาพูดถึงภาพ portrait บ้างครับ นี่เป็นภาพภาพหนึ่งครับที่เป็นที่ถูกจดจำในทั้งวงการดนตรีโลก และก็วงการภาพถ่าย นี่คือภาพจาก photo session ครั้งสุดท้ายของชายที่มีชื่อว่า JohnLennon ครับ เดี๋ยวผมจะขอเล่าเป็นไทม์ไลน์นะครับ เริ่มจากสิ่งที่เกิดขึ้นก่อน มายังสิ่งที่เกิดขึ้นทีหลังนะครับ เพื่อที่เราจะได้เข้าใจถึงที่มา แล้วก็แนวคิดของภาพถ่ายภาพนี้ได้อย่างครบถ้วนครับผมสำหรับใครครับที่ยังไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้คือใคร JohnLennon ครับคือ1ใน4สมาชิกชื่อดังจากวงร็อกที่เรียกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทสำคัญของประวัติศาสตร์โลกครับ เป็นวงที่ทุกคนอย่างน้อยต้องเคยได้ยินชื่อและได้ยินเพลงสักครั้งหนึ่ง แม้วงนี้ครับจะถูกยุบมาแล้วกว่า 50 ปีก็ตาม ผมกำลังพูดถึงวง The Beatles The Beatles ได้เริ่มแสดงครั้งแรกในปีคศ 1957 ครับ สมาชิกในวงประกอบไปด้วย JohnLennon พอลแมคคาร์ทนีย์ จอร์จแฮร์ริสัน และก็ริงโกสตาร์ การรวมตัวของ 4 สมาชิกเต่าทองนี่แหละครับ ทำให้วงนี้ได้กลายเป็นวงที่โด่งดังมากๆ ถึงขนาดทำยอดขายอัลบั้มได้สูงสุดจนถึงทุกวันนี้ครับ แต่ The Beatles ครับก็ไม่ใช่วงดนตรีที่คงอยู่ได้นานสักเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับอายุของวงอื่นๆครับ เพราะว่าในระหว่างที่คนนอกเห็นว่าวงนี้เนี่ยกำลังไปได้สวย แต่ภายในนั้นครับมันกลับมีปัญหาหลายอย่างเกิดขึ้น ทำให้ปี 1970 ครับกลายมาเป็นจุดสิ้นสุดของหนึ่งในตำนานวงร็อกที่ดังที่สุดในโลก สมาชิกแต่ละคนครับก็ไปหาทางของตัวเอง แล้วก็ประสบความสำเร็จในแบบของพวกเขาเองครับ ในช่วงก่อนที่วงจะยุบไป 4 ปี JohnLennon ได้เจอกับโยโกะโอโนะศิลปินชาวญี่ปุ่นที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตของเขาครับ ซึ่งในขณะนั้นจอห์นเองก็มีภรรยา แล้วก็มีลูกอยู่แล้วครับ แต่ด้วยความสัมพันธ์ที่น่าจะไปได้กันด้วยดีนะครับของจอห์นแล้วก็โยโกะครับ ทั้งวิธีการมองโลก วิธีการใช้ชีวิต มุมมองต่องานศิลปะ แล้วก็คงมีเหตุผลอีกเยอะเลยครับที่ทำให้จอห์นรักผู้หญิงคนนี้ เลยทำให้จอห์นครับตัดสินใจที่จะขอหย่ากับภรรยาเก่าของเขา เพื่อมาคบกับสาวญี่ปุ่นคนนี้อย่างเป็นทางการครับ อย่างที่ผมบอกไปครับ จอห์นพูดอย่างนั้นออกสื่อจริงๆ ว่าเขาไม่เคยรู้ ไม่เคยเข้าใจถึงความรู้สึกรักจริงๆ เขานึกว่ารักคือสิ่งที่ abstract เป็นสิ่งที่มโนขึ้นมาว่ารัก จนกระทั่งเขาได้เจอกับโยโกะนี่แหละครับ เขาถึงรู้ว่ารักจริงๆ มันคืออะไร ในปีเดียวกันนี่เองครับที่วง The Beatles ยุบ จอห์นนะฮะและโยโกะได้เจอกับตากล้องคนหนึ่ง เธอเป็นนักเรียนถ่ายภาพวัย 21 ปี และเธอได้รับมอบหมายงานชิ้นแรกจาก Rolling Stone Magazine ไม่สิ เรียกว่าเธอเป็นคนเข้าไปขอร้องให้ทางแมกกาซีนที่เธอทำงานให้เนี่ยส่งเธอมาถ่าย JohnLennon ซะมากกว่าครับ เธอคนนั้นครับก็คือแอนนี่ ลีโบวิตส์ช่างภาพที่ผมอยากจะมาพูดถึงในวันนี้เนี่ยแหละครับต้องเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับว่าในตอนนั้นที่แอนนี่ได้เจอ JohnLennon กับโยโกะเป็นครั้งแรก จอห์นนะครับเพิ่งออกมาจากวง แล้วก็ยังไม่เคยที่จะให้สัมภาษณ์แบบเจาะลึกเกี่ยวกับ The Beatles ที่ไหนเลย นี่เป็นครั้งแรกครับที่เขายอมให้สัมภาษณ์จริงๆจังๆ เพราะฉะนั้นนี่คือ mission ที่สำคัญมากๆ เพราะว่าคนทั้งโลกกำลังติดตามประเด็นนี้อยู่ครับทาง CEO ของแมกกาซีน Rolling Stone ครับยอนเวนเนอร์ที่ทำงานเป็นนักสัมภาษณ์ด้วยเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเตรียมงานนี้มาเป็นปีๆครับนั่นทำให้ตอนแรกครับทางแมกกาซีนไม่ได้คิดจะให้แอนนี่ไปเป็นคนถ่ายภาพจอห์นเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยการจะถ่ายนักร้องชื่อดังอย่างเขา มันก็ต้องถ่ายด้วยตากล้องชื่อดังสิ แต่ด้วยความมุมานะครับ เธอขอแล้วขออีกจะตามไปถ่ายที่นิวยอร์กให้ได้ เธอบอกว่าเธอมั่นใจว่าเธอถ่ายได้ เธออยากถ่ายจอห์นมากๆ ไปถึงที่นั่นเนี่ยไม่ต้องจองห้องพักให้เธอก็ได้นะ เดี๋ยวเธอไปหาที่นอนบ้านเพื่อนเอง แล้วเดี๋ยวเจอกันที่สถานที่นัดหมายได้เลยในที่สุดครับทางแมกกาซีนก็เห็นถึงความอยากทำงานชิ้นนี้ของเธอ รวมไปถึงว่าพวกเขาเองก็เคยเห็นงานเก่าๆของแอนนี่ แล้วก็ได้มีโอกาสหยิบงานเหล่านั้นมาใช้ในแมกกาซีนบ้างแล้วครับ ยอนเวนเนอร์ครับก็เลยกัดฟันนะครับอย่างหนักใจ ยอมให้แอนนี่ได้ลองพิสูจน์ตัวเองดูสักครั้ง เธอนะฮะก็เลยได้รับโอกาสครั้งนี้ในการไปถ่าย JohnLennon ครับคุณผู้ฟังครับการจะได้ไปถ่ายศิลปินที่โด่งดังมากที่สุดคนหนึ่งในยุคนั้น เป็นเรื่องที่ผมว่าโคตรน่าจะประหม่าเลยครับ โดยเฉพาะเมื่องานนี้นะฮะเป็นงานแรกของแอนนี่ไม่ใช่เพียงแค่งานแรกในการถ่ายแมกกาซีน แต่ยังเป็นงานแรกที่เธอได้ถ่ายอภิมหาซูเปอร์สตาร์ครับแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นครับพอเข้าหน้างานจริงๆ กลายเป็นว่ามือใหม่อย่างแอนนี่กลับทำได้ดีมากๆเลยทีเดียวครับ มุมมองการถ่ายของแอนนี่ไม่เหมือนคนอื่น เพราะว่าในขณะที่ช่างภาพคนอื่นจะสนใจเรื่องของ composition หรือว่าเรื่องของแสงเป็นอย่างแรก แต่แอนนี่ครับกลับสนใจใน spirit ของจอห์นและภรรยาของเขามากกว่า เธอเป็นตากล้องที่สนใจในการเก็บช่วงเวลาและสิ่งที่เกิดขึ้น มากกว่าการกำกับให้แบบของเธอทำท่าทางครับแอนนี่ครับบอกว่าวิธีการที่จะได้มาซึ่งรูปภาพที่เล่าเรื่องราวได้ดีที่สุด คือการเอาตัวเองเข้าไปอยู่ร่วมกับในเรื่องเรื่องนั้น เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นจะต้องเป็นสิ่งที่อยู่รอบข้างเธอ ไม่ใช่สิ่งที่เธอกำกับแค่ตรงหน้าเพียงอย่างเดียว เธออยากจะ blend in ครับ อยากจะเข้าไปอยู่กับสิ่งรอบข้าง แล้วก็ค่อยยกกล้องขึ้นมาถ่ายภาพเมื่อเธอต้องการ เพราะฉะนั้นครับ งานในยุคแรกที่เธอทำเนี่ย มันจะมีความเป็น observer สูง มีความเป็นผู้สังเกตการณ์มากกว่าการเป็น director หรือผู้กำกับครับ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเธอไม่พูดอะไรกับ subject ที่เธอถ่ายเลยนะครับแอนนี่ครับเป็นคนที่ปรับตัวกับสิ่งรอบข้างได้ไวครับ เธอรู้วิธีในการพูด รู้วิธีการเข้าหาคน การทำให้คนสบายใจ รู้จักการอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของคนคนนั้น โดยที่เขาไม่รู้สึกว่าเขากำลังถูกรบกวน ไม่รู้สึกว่าแอนนี่กำลังเกะกะเขาครับ ตรงนี้ครับทำให้ subject ที่เธอถ่ายมักจะเปิดใจแบบที่พวกเขาไม่ได้ทำให้กับช่างภาพคนอื่นครับ เธอเป็นที่รักนะครับ เป็นที่น่าเอ็นดูของคนที่เธอถ่าย และมันก็เป็นอย่างนั้นกับ JohnLennon แล้วก็โยโกโอโนะครับ ความสัมพันธ์ของพวกเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่ตากล้องกับนายแบบนางแบบเท่านั้น แต่มีความเป็นเพื่อน มีความเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง เมื่อแอนนี่เก่งขึ้นครับ เป็นที่รู้จักมากขึ้น จอห์นและโยโกะก็ยินดี และภูมิใจกับความสำเร็จของเธอในทุกๆ ครั้งที่พวกเขาได้เจอกันครับ ไม่กี่ปีต่อมาครับ ในช่วงปี 1977 ก็เป็นช่วงที่ Rolling Stone Magazine ที่แอนนี่ทำงานให้เนี่ยมีความโด่งดังขึ้นมาครับ และพวกเขาก็ตัดสินใจที่จะย้ายสำนักงานใหญ่จากซานฟรานซิสโกมาอยู่ที่นิวยอร์กที่ที่พวกเขาสามารถเติบโตและพัฒนางานต่อไปได้ครับ เมื่อมีการเปลี่ยนถิ่นฐานก็มีการเปลี่ยนสนามแข่งนิวยอร์กครับคือสนามแข่งตัวบอสเลยครับสำหรับงานประเภทนี้แอนนี่รู้ตัวครับว่าเธอต้องพัฒนางานตัวเองให้เก่งขึ้นไปขั้น เธอต้องการคนที่จะสามารถสอนเธอในสิ่งที่เธอไม่รู้ว่าเธอไม่รู้ และนั่นจึงเป็นเหตุผลครับที่ทำให้แอนนี่ได้เจอกับเบียร์ฟิตเลอร์สุดยอด magazine designer และ art director ที่เข้ามาทำงานใน Rolling Stone Magazine ครับ เบียร์มองออกครับว่าแอนนี่ขาดอะไรไป แอนนี่ยังคัดเลือกรูปตัวเองยังไม่เป็น เธอก็เลยให้แอนนี่นะครับเอา contact sheet ไปให้เธอดู และเธอก็ช่วยแอนนี่ดูนะครับ แล้วก็ช่วยสอนแอนนี่ว่าเธอควรจะคัดเลือกรูปไหนไปใช้ใน magazine การที่ได้เรียนรู้ครับว่าทำไมคนที่เป็น professional ถึงเลือกรูปที่เขาเลือก ทำไมใน 300 รูปที่เราถ่ายมาทำไมเขาถึงเลือกเฉพาะ 5 รูปนี้ นี่เป็นประสบการณ์ที่ให้ความรู้กับแอนนี่มากๆครับ อีกจุดหนึ่งที่เบียร์มองออกว่าแอนนี่ต้องพัฒนาครับก็คือการกำกับภาพถ่ายแอนนี่ยังกำกับภาพไม่เป็น เพราะว่าตลอดมาแอนนี่เลือกที่จะเป็นฝ่ายผู้เห็นเหตุการณ์มาตลอด เป็นฝ่าย observer นะครับ เบียร์นะฮะก็เลย train ให้แอนนี่ออกมาจาก comfort zone นะครับ ให้เป็นคนที่กำกับภาพถ่ายได้เก่งขึ้น กำกับได้เก่งในที่นี้ก็คือกำกับให้ภาพถ่ายมีความสอดคล้องกับบทความ หรือว่า topic ที่พวกเขาอยากจะสื่อ ให้มันมีคอนเซปต์ให้มันมีความเป็น poetry เป็นบทกวี ภาพของแอนนี่ครับค่อยๆ พัฒนาไปได้ดียิ่งขึ้น งานในช่วงปี 1979 เนี่ยเลยเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยที่ทำให้เธอถ่ายภาพในแบบที่เธอไม่เคยถ่ายมาก่อน และงานของเธอก็ดีมากๆ จนถึงขนาดว่าสุดยอดช่างภาพ portrait รุ่นใหญ่ของเมืองนิวยอร์กนะครับในสมัยนั้นอย่างริชาร์ดอเวอร์ดอนก็ส่งจดหมายมาเพื่อบอกเธอว่าภาพปกที่เธอถ่ายไปเนี่ยเป็นภาพหน้าปกที่ดีที่สุดที่เขาได้เห็นในรอบ 30 ปีเลยครับ ในเวลาต่อมาครับในวันที่ 8 ธันวาปี 1980 10 ปีที่แอนนี่ทำงานเป็นตากล้องให้กับแมกกาซีน Rolling Stone ครับแอนนี่ได้รับมอบหมายงานมาเป็นการถ่ายภาพปกนะครับเป็นรูป JohnLennon ในวาระครบ 10 ปีตั้งแต่ JohnLennon ได้ให้สัมภาษณ์ในฐานะศิลปินเดี่ยวครั้งแรกครับซึ่งก่อนหน้านี้ไม่กี่วันครับแอนนี่ก็นัดพวกเขาไว้แล้วครับว่าจะถ่ายวันก่อนหน้านี้ทาง CEO ของ Rolling Stone ยอนเวนเนอร์ครับก็บอกว่าเขาอยากได้ภาพจอห์นเป็นภาพเดี่ยวเท่านั้นแต่พอแอนนี่ไปถึงครับจอห์นก็บอกกับแอนนี่ว่าถ้าจะถ่ายรูปเขาภรรยาเขาก็ต้องอยู่ในรูปด้วยเลยจำเป็นต้องมีการนัดถ่ายอีกรอบครับเป็นครั้งที่2ซึ่งก็เป็นวันที่8ที่ผมกำลังพูดถึงอยู่วันนี้เนี่ยแหละครับแอนนี่นึกไปถึงภาพปกอัลบั้ม Double Fantasy ที่จอห์นและโยโกะเพิ่งปล่อยมาไม่นานครับเป็นภาพที่จอห์นกับโยโกะเนี่ยกำลังจูบกันแอนนี่ครับอยากได้ feeling แบบนี้เนี่ยแหละครับ feeling ของความรู้สึกว่าสองคนนี้ใกล้ชิดกันตอนแรกครับแอนนี่ก็เลยคิดว่าเธออยากจะได้ภาพถ่ายที่เป็นจอห์นและโยโกะกอดกันในสภาพที่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอะไรเลยคือการเปลื้องผ้านะครับสำหรับจอห์นและโยโกะเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้แปลกนะครับที่เราจะเห็นเพราะว่าภาพถ่ายแบบนี้จอห์นกับโยโกะก็เคยถ่ายมาก่อนแล้วนะครับเช่นในปกอัลบั้มก่อนหน้านี้ที่ชื่อว่า Two Virgins ที่มีรูปทั้งสองคนกำลังยืนเปลือยกันอยู่แต่ว่าก็ต้องบอกครับว่าเขาไม่ได้ทำอย่างนี้ออกสื่อให้คนหลายๆคนเห็นนะครับใครจะถ่ายเนี่ยก็ต้องอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวแล้วก็คนคนนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่พวกเขาไว้ใจด้วยครับซึ่งในวันนั้นครับด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างดูเหมือนว่าโยโกะเนี่ยจะไม่อยากเปลื้องผ้าครับโดยตอนแรกครับโยโกะบอกว่าเธอโอเคนะที่จะถอดแค่ช่วงบนเท่านั้นแต่ว่าสุดท้ายครับตอนถ่ายจริงก็ทิ้งไอเดียนั้นเป็นไม่ถอดแทนดีกว่าแต่จอห์นครับเชื่อในไอเดียของแอนนี่เชื่อว่าสิ่งที่แอนนี่คิดมาเนี่ยมันมีการไตร่ตรองมาก่อนทั้งในเรื่องของคอนเซปต์ภาพเรื่องของความหมายและก็เรื่องขององค์ประกอบจอห์นไม่กังวลเลยครับว่าภาพที่แอนนี่ถ่ายจะออกมาไม่ดีภายหลังแอนนี่ครับก็ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วที่โยโกะไม่ถอดเสื้อผ้าวันนั้นเนี่ยมันทำให้รูปภาพมันมีความ strong ขึ้นไปอีกครับเพราะว่ามันทำให้เห็นถึงความ contrast มากๆนะครับระหว่างคนสองคนในสภาวะที่ไม่เหมือนกัน จอห์นอยู่ในสภาพเปลือยกายนะครับกำลังนอนกอดโยโกะภรรยาสุดที่รักของเขาที่ห่อหุ้มไปด้วยเสื้อสีดำปากของจอห์นครับจูบแก้มของเธอตัวของเขาขดลงดูเป็นท่าทีที่แสดงถึงความอ่อนแอแสดงถึงความไม่มีเกราะป้องกันจอห์นบอกว่าเขาไม่กลัวครับที่จะแสดงความอ่อนแอให้คนอื่นได้เห็นเมื่อเขาอยู่กับโยโกะที่พึ่งทางกายและก็ทางใจของเขาซึ่งพอแอนนี่เอาภาพที่ test ถ่ายจากกล้องโพลารอยด์ให้จอห์นและโยโกะดูครับจอห์นก็บอกว่าเขาชอบมันมากๆและภาพนี้แหละคือภาพที่อธิบายความสัมพันธ์ของจอห์นและโยโกะได้เป็นอย่างดีเลยครับจอห์นเขาชอบภาพนี้มากๆครับจนแอบกลัวเลยว่า Rolling Stone เนี่ยจะไม่ใช้รูปนี้เป็นรูปปกเพราะว่าในตอนแรกครับก็ดูเหมือนทางนั้นจะอยากได้รูปเดี่ยวของจอห์นอย่างเดียวแอนนี่ครับที่ตอนนี้เป็นหัวหน้าช่างภาพแล้วก็เลยให้คำมั่นสัญญาครับว่าภาพนี้จะต้องได้ลงปกอย่างแน่นอนขอให้จอห์นสบายใจได้โดยที่แอนนี่เองก็ไม่รู้เลยว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอจะได้พบกับจอห์นครับเวลา 4 โมงครับจอห์นและโยโกะออกมาจากอพาร์ตเมนต์ที่พวกเขาเพิ่งถ่ายรูปเสร็จเพื่อที่จะไปแก้ไข Final Mix เพลงที่โยโกะแต่งที่สตูดิโอใกล้ๆครับก่อนที่พวกเขาจะออกไปครับมันเป็นเรื่องปกติเลยที่เราจะได้เห็นแฟนๆเพลงของจอห์นมายืนขอถ่ายรูปขอลายเซ็นนะครับซึ่งจอห์นก็ไม่ปฏิเสธครับจอห์นเป็นนักร้องที่ไม่ค่อยห่วงเรื่องความเป็นส่วนตัวของตัวเองสักเท่าไหร่ครับใครอยากจะเจอก็พอจะเดาได้ว่าเขาอยู่ที่ไหนเรียกได้ว่าเป็นคนดังที่คนเข้าถึงตัวได้ค่อนข้างง่ายเลยครับคุณผู้ฟังจำได้ใช่ไหมครับผมบอกว่าภาพนี้เป็นภาพจาก photo session ครั้งสุดท้ายแต่รูปนี้ไม่ใช่รูปสุดท้ายของเขาครับเพราะรูปสุดท้ายของจอห์นครับคือภาพที่แฟนๆที่มาขอลายเซ็นของจอห์นเนี่ยถ่ายไว้ได้ปรากฏเป็นภาพจอห์นที่กำลังเซ็นลายเซ็นอัลบั้ม Double Fantasy ที่เขาเพิ่งออกให้กับผู้ชายคนหนึ่งชายผู้ที่6ชั่วโมงต่อมาจะกลายมาเป็นฆาตกรที่เอาชีวิตของจอห์นไปชายผู้นั้นครับรอจอห์นที่อพาร์ตเมนต์ดาโกต้าที่จอห์นอาศัยอยู่เมื่อจอห์นกลับมาจากสตูดิโอที่เขาเพิ่งไปอัดเสียงมาครับจอห์นก็ได้เจอกับชายคนนี้อีกครั้งหนึ่งเป็นคราวซวยมากครับเพราะว่าที่ที่คนขับรถไปจอดให้จอห์นลงเนี่ยดันเป็นที่ที่เปลี่ยวอีกต่างหากจอห์นครับลงมาจากรถพร้อมกับโยโกะในมือของเขาถือ Final Mix ที่เพิ่งทำเสร็จไว้จอห์นบอกโยโกะครับว่าเขามีความคิดกำลังจะทำเพลงใหม่เขาบอกว่าเขาไม่ได้รู้สึกดีกับการเริ่มทำเพลงอย่างนี้มานานแล้วแต่มันก็ไม่ทันแล้วครับจอห์นเห็นชายคนนั้นครับยืนมองมาที่จอห์นคุณผู้ฟังลองคิดดูครับเวลา 4 ทุ่มกว่าๆฤดูหนาวที่เมืองนิวยอร์กในปีค.ศ. 1980 ช่วงที่ตอนนั้นอเมริกานะครับการยิงกันการปล้นกันเป็นเรื่องที่ปกติที่เกิดขึ้นกันแทบทุกวันผมว่าจอห์นน่าจะตังหงิดใจครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นจอห์นไม่ได้ทักทายผู้ชายคนนั้นครับเขาพาโยโกะขึ้นอพาร์ตเมนต์ทันทีเดินผ่านชายคนนั้นไปโดยที่ไม่รู้ว่าการหันหลังครั้งนั้นจะเป็นครั้งที่พาจอห์นมาสู่ความตายชายคนนั้นครับหยิบปืนลูกโม่ 0.38 caliber ขึ้นมาและลั่นกระสุน 5 นัดเข้าไปที่หลังของจอห์นอย่างจังในระยะ 3 เมตรจอห์นตกใจมากครับเขาพยายามวิ่งออกจากตรงนั้นเพื่อเอาชีวิตรอดแต่กระสุน Hollow Point Bullet ที่ออกแบบมาเพื่อการฆ่าโดยเฉพาะก็ทำให้จอห์นเสียเลือดไปมากจนวิ่งต่อไปไม่ไหว เขาล้มลงจมลงบนกองเลือดของตัวเองบนพื้นด้วยลมหายใจที่รวยริน โดยมีฆาตกรคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ๆ ในมือของฆาตกรครับถือหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า The Catcher in the Rye เขานั่งอ่านหนังสือเล่มนี้ใกล้ๆร่างของจอห์นที่ไม่สามารถปกป้องตัวเองได้อีกต่อไป และลงมือเขียนอะไรบางอย่างทับลงบนหนังสือที่เขาอ่านในระหว่างที่เขารอให้ตำรวจมาจับ ถึง Holden Caulfield จาก Holden Caulfield หนังสือเล่มนี้คือแถลงการณ์ของเขาต่อมาครับฆาตกรคนนี้ยอมรับกับตำรวจว่าเขาต้องการจะฆ่าจอห์นเพราะว่าเขาเคยเป็นแฟนตัวยงของ The Beatles มากๆ โดยเฉพาะนักร้องคนโปรดของเขานั่นก็คือ JohnLennon นั่นเองครับ แต่จอห์นครับกลับทำให้แฟนๆ อย่างเขารู้สึกผิดหวัง เมื่อจอห์นเคยได้พูดออกสื่อว่า The Beatles ดังกว่าพระเจ้าเสียอีก แถมภายหลังครับยังเคยพูดอีกว่าจอห์นไม่เชื่อในพระเจ้า และก็ไม่เชื่อในวง The Beatles ด้วยซึ่งมันทำให้แฟนดนตรีนะครับและผู้ที่นับถือพระเจ้าอย่างเคร่งครัดอย่างเขาเนี่ยรู้สึกผิดหวังมาก เขาบอกว่าจอห์นเคยออกเพลงที่ชื่อ Imagine เป็นเพลงที่ชวนให้คนได้คิดถึงโลกในอุดมคติ โลกที่คนไม่ได้ยึดติดครอบครองสิ่งใด แต่เขากลับใช้ชีวิตอย่างหรูหราทำเพลงออกมาหลอกให้ผู้คนเชื่อในการไม่ยึดติด และจอห์นก็กอบโกยเงินจากการทำเพลงชวนฝันให้คนอื่นฟังเอามาเป็นของตัวเองครับและอีกเหตุผลที่ฆาตกรคนนั้นเขียนข้อความแบบนั้นในหนังสือนะครับบอกว่าหนังสือเล่มนี้คือแถลงการณ์ของเขา ก็เพราะว่าหนึ่งในตัวละครที่เขาชอบครับที่ปรากฏในหนังสือเล่มนี้ Holden Caulfield นะครับเป็นตัวละครเด็กที่ต่อต้านความเสแสร้งจอมปลอมในโลกใบนี้ เขาคิดว่า JohnLennon นะครับเป็นคนจอมปลอม และถ้าเขาสามารถกำจัดจอห์นได้ เขาก็จะได้กลายเป็นตัวละครตัวนั้นครับเขาถูกศาลตัดสินให้จำคุกอย่างน้อย 20 ปี และต้องได้รับการพิจารณาการปล่อยตัวหลังจากนั้น ซึ่งผมจะบอกว่าจนถึงทุกวันนี้ครับ ผ่านมา 40 กว่าปีแล้ว ชายผู้นี้ในวัย 65 ปี เขาก็ยังไม่ได้รับการปล่อยตัวจากคุกครับ ฆาตกรคดี JohnLennon ยังมีชีวิตอยู่ในคุก และดูเหมือนว่าชีวิตนี้เขาก็น่าจะไม่ได้ออกมาอีกแล้วครับ การจากไปของ JohnLennon ครับสร้างความตกใจให้กับคนในอเมริกาและคนทั้งโลก เมื่ออภิมหาซูเปอร์สตาร์วัย 40 ปี ต้องมาจากไปจากความโหดร้ายของฆาตกรทั้งโลกสั่นสะเทือนครับ ในฝั่งของแอนนี่ครับหลังจากที่ได้รู้ว่าจอห์นเสียชีวิต ก็ตกใจไม่แพ้กันครับ ในวันต่อมาโยโกะได้ติดต่อแอนนี่เพื่อที่จะขอดูรูปที่เธอถ่ายก่อนที่มันจะถูกตีพิมพ์ เมื่อโยโกะได้เห็นรูปนี้ครั้งหนึ่งครับโยโกะก็บอกกับแอนนี่ว่าเธอยินดีที่จะให้แอนนี่เอารูปนี้ไปใช้ในทางค้าขายได้ตามที่แอนนี่ต้องการ แล้วก็หาเงินซื้อสตูดิโอถ่ายภาพของตัวเอง หรือว่าเอามันไปลงทุนกับอะไรก็ได้ ด้วยความเคารพของแอนนี่ต่อจอห์นและโยโกะครับ เธอรู้ว่าภาพของเธอต้องเป็นที่ต้องการและต้องเป็นที่โด่งดังแน่ๆ ถ้าเกิดเธอปล่อยภาพนี้ออกไป แต่เธอไม่อยากเอาเปรียบการสูญเสียครั้งนี้ โดยการสร้างยอดขายการตีพิมพ์ภาพถ่าย หรือว่าขายภาพนี้ให้กับ Life Magazine ซึ่งในตอนนั้นก็ติดต่อมาขอซื้อรูปนี้ไปใช้ครับ แอนนี่สัญญากับจอห์นไว้แล้วว่าภาพนี้จะต้องลงบนปกแมกกาซีน Rolling Stone เธอจะไม่ผิดคำสัญญาคำนั้น แอนนี่ครับรอที่จะตีพิมพ์ภาพนี้ลงบนปกในเวลา 6 อาทิตย์ต่อมา เป็น Rolling Stone ฉบับเดียวที่ไม่มีการเขียนอะไรเพิ่มเติมบนปกนอกจากโลโก้แมกกาซีน ไม่มีฟอนต์เพิ่มเติม ไม่มีประโยคอะไร เป็นการเคารพในการจากไปด้วยความเงียบของภาพถ่ายครับ เป็นความเงียบที่ดังมากๆ ภาพสุดท้ายที่แอนนี่ได้ถ่ายจอห์นมันเป็นภาพที่ดูอบอุ่น ดูเปลือยเปล่า ดูบริสุทธิ์ การจูบกันของจอห์นและโยโกะก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราจะเห็นกันบนสื่อทั่วไป แต่การหอมแก้มโดยที่โยโกะไม่รู้ตัวในครั้งนี้ มันก็เหมือนกับเป็นการจูบบอกลาว่าจอห์นนั้นกำลังจะต้องทิ้งโลกนี้ไปแล้ว เราคงไม่ได้เห็นภาพถ่ายภาพนี้ครับ ถ้าหากตากล้องที่ถ่ายไม่ใช่แอนนี่ คนที่จอห์นและโยโกะต่างไว้วางใจ และยินดีที่จะเป็นแบบให้ตามความตั้งใจของเธอ บางทีรูปรูปหนึ่งอาจไม่ได้ใช้เวลาเพียงแค่เสี้ยววินาทีในการถ่าย แต่มันอาจจะเป็นเวลาทั้งหมด 10 ปี ที่พวกเขาได้รู้จักกัน มันหล่อหลอมจนกลายมาเป็นรูปสุดท้ายใบนี้ครับ เราไม่มีทางรู้ครับว่าวันสุดท้ายของเรา หรือว่าของคนที่เรารักมันจะมาถึงเมื่อไหร่ เราไม่มีทางรู้เลยว่าวันธรรมดาวันหนึ่งจะสามารถกลายเป็นวันสุดท้ายที่เราได้พบเจอคนบางคน ไม่จากเป็นก็จากตาย เมื่อวันนั้นมาถึงครับ วันที่เราคิดถึงความทรงจำเก่าๆ วันที่ความทรงจำธรรมดาธรรมดาวันหนึ่ง มันกลายเป็นสิ่งที่เราโหยหวน อยากจะย้อนเวลากลับไป วันนั้นแหละครับ ที่ภาพถ่ายภาพหนึ่งของเราจะมีความหมายมากกว่าตอนแรกที่มันถูกถ่าย อย่าลืมไปเก็บภาพความทรงจำและความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนสำคัญของเรานะครับ ถ่ายเลยจะเป็นวันนี้หรือตอนนี้ก็ได้ หรือจะเป็นแค่ภาพเดียวก็ยังได้ สำหรับ EP นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเสพภาพถ่ายและออกไปถ่ายภาพครับ ขอบคุณครับ